อยากให้ลูกได้กินแบบ BLW นะคะคุณแม่ฉันจะทำอาหารให้ลูกกินยังไงหนึ่งเลยกินอาหารเหมือนอาหารที่คุณพ่อคุณแม่ทานในมื้อนั้นๆแต่คอนเซปต์ก็คือว่าไม่ปรุงรส ไม่มีการใส่เครื่องปรุงอะไรใดๆทั้งสิ้นทุกอย่างเป็นรสธรรมชาติต้องปรุงให้สุกแล้วก็จะต้องนิ่มแม่แล้วมันต้องนิ่มประมาณไหนอ่ะเธอลองนะคะเนาะยกตัวอย่างเช่นเธอค่ะ จะทำแครอทให้ลูกกินเธอลองเอาไปต้มหรือไปนึ่งก็ได้แล้วเธอบีบนะคะแล้วมันเละคามืออันนั้นเลยค่ะคือความนิ่ม feel ประมาณนั้นเลยคือมันต้องเละคามือคุณแม่ได้แบบนั้นบ่งบอกว่า feel นิ่มประมาณนี้แหละแล้วลูกของเราเนี่ยในแต่ละวัยเนี่ยเขามีทักษะในการที่จะหยิบอาหารแตกต่างกันอย่างไรน้อยของเราที่อายุโดยประมาณ6เดือน7เดือน8เดือน9เดือนโดยประมาณนะบางคนก็6 7 8เดือน9เดือนอะไรประมาณนี้ค่ะเขาจะเริ่มจากการที่หยิบจับอาหารนะคะโดยเขาจะหยิบทั้งฝ่ามือเลยค่ะคุณแม่ค่ะคว้าหยิบของแล้วเขาจะเอื้อมนะคะหยิบและของเนี่ย ประมาณสักส่วนหนึ่งอ่ะมันจะอยู่ในอุ้งมือแล้วมันจะมีแค่ส่วนน้อยหนึ่งเนี่ยค่ะมันจะโผล่ออกมานะคะตรงนี้คือเขาอะค่ะจะใช้วิธีการหยิบกำทั้งมือและของเนี่ยแทบจะอยู่ในอุ้งมือแล้วมันจะเหลือแค่ตรงส่วนเนี้ยค่ะโผล่มากินได้แค่ส่วนนี้หั่นอาหารนะคะให้ได้ลักษณะคือขนาดประมาณนิ้วชี้คุณแม่แล้วก็ความยาวเนี่ยค่ะก็ประมาณนิ้วชี้คุณแม่เนี่ยลูกกินค่ะลูกเขาก็จะแบบงาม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 นะคะก็จะกินได้เมื่อลูกของคุณแม่ค่ะอายุ step เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณสัก 8-9 เดือนมีพัฒนาการของด้านกล้ามเนื้อของเขาทางด้านมือเองค่ะเวลาที่เราอะค่ะเอาอาหารนะคะ ใส่ไปในถ้วยเขาจะใช้วิธีการคือหยิบนะคะโดยใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งมันจะเป็น feel เหมือนแบบจีบนะคะเนาะแล้วก็หยิบอาหารใส่ปากนะคะเพราะฉะนั้นคือคุณแม่ค่ะอาจจะลอง test ก็ได้โดยอาจจะเอาแบบไข่ต้มอย่างเงี้ยค่ะหั่นลักษณะเป็นเหมือนแบบลูกเต๋าขนาดแบบพอประมาณแบบลูกเต๋าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็วางใส่มือนะคะแล้วก็อ่ะโอเคนะคะลองดูซิกระตุ้นให้น้องหยิบลูกจะสามารถที่แบบหยิบอย่างนี้นะคะแล้วก็แบบใส่ปากเขาได้ถ้าแบบนี้บ่งบอกว่าอ๋อโอเคพัฒนาการเข้ามาอีก step หนึ่งเพราะฉะนั้นเราค่ะจะต้องหั่นอาหารนะคะให้มันมีความที่เหมาะสมสำหรับวัยของลูกนั้นๆโอเคไหมเพราะฉะนั้นคือ6 7เดือน8เดือน9เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะหั่นยาวสักประมาณสัก 8-9 เดือนนะคะเนาะก็สามารถที่จะ step นะคะมาเป็นหั่นเป็นแบบลูกเต๋านี้ก็ได้นะคะจะต้องเป็นคอนเซปต์คือปรุงสุกนะคะเนาะแล้วก็จะต้องไม่ปรุงรสใดๆนะคะแล้วก็จะต้องมีความนิ่มโอเคไหมเพื่อให้ง่ายต่อการบดเคี้ยวอาหารของเด็กนะคะโอเคไหมอันนี้คือเรื่องของการหั่นทีนี้ต่อไปนะคะแล้วจะเอาอะไรให้ลูกกินมั่งล่ะแม่ ง่ายๆ5หมู่เหมือนเดิมนะคะเนาะไม่ว่าเราจะกินแบบบดป้อนหรือว่าเราจะกินแบบ BLW ก็ต้อง5หมู่เหมือนเดิมนะคะเริ่มตั้งแต่หมู่ข้าวว่าคุณแม่ค่ะจะเอาข้าวมาให้ลูกกินคุณแม่ก็คือหุงข้าวเป็นลักษณะปกติเลยแต่ให้คุณแม่ค่ะอาจจะแบบบีบข้าวนะคะให้มันมีความที่แบบยาวๆนะคะลักษณะก็คือเนี่ยเท่าๆกับนิ้วชี้ของคุณแม่หรือคุณแม่ค่ะอาจจะแบบเป็นข้าวเหนียวก็ได้ถ้าสมมติว่าแบบ 8-9 เดือนอะไรเงี้ยอาจจะแบบเป็นข้าวเหนียวแล้วก็แบบหุงนิ่มเละนิดนึงนิ่มๆพอประมาณนะคะเนาะแล้วก็บีบปั้นนะคะให้มันได้ลักษณะ feel ประมาณนี้นะคะหรือคุณแม่ค่ะจะเป็นเมนูคือเป็นเผือกเพราะกลุ่มคาร์โบไฮเดรตก็คือเป็นเผือกเป็นมัน เป็นขนมปังแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือหั่นให้มันมีความที่แบบยาวนะคะพอๆกับนิ้วชี้ของคุณแม่แล้วก็ความกว้างพอๆกับนิ้วชี้ของคุณแม่แบบนี้เป็นต้นโอเคไหมอันนี้คือกลุ่มของข้าวแป้งนะคะ ต่อมากลุ่มของโปรตีนล่ะคุณแม่ กลุ่มของโปรตีนโอ้ยโปรตีนก็มีเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่ เนื้อปลาตับนะคะเนาะคุณแม่สามารถที่จะเอาปลานะคะ ที่สุกนิ่มเอามาหั่นนะคะให้มันเป็นแนวยาวแบบนี้ก็ได้ หรือจะเอาไข่เจียวก็ได้ค่ะ หั่นให้เป็นแนวยาวแบบนี้ก็ได้ หรือจะเอาไข่ต้มก็ได้ค่ะ หั่นให้มันเป็นแนวยาวแบบนี้ก็ได้ อันนี้คือหมวดหมู่นะคะของโปรตีน ต่อไปนะคะ ในส่วนของหมวดหมู่ผัก ผักเนี่ยสามารถกินได้ทั้งเป็นที่เป็นก้านแล้วก็เป็นใบ ถ้าสมมุติว่าเป็นก้านเนี้ยค่ะยกตัวอย่างเช่นบรอกโคลีแค่บรอกโคลีอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะเราอาจจะเอาแบบเอามาต้มนะคะ หรือว่ามันนึ่งให้มันมีความนิ่มก่อน แล้วก็หั่นยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ฝึกให้ลูกหยิบจับอาหารกินเข้าปากก็ได้แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นพวกผลไม้นะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นมะละกอนะคะ ที่แบบมันมีความนิ่มนะคะ แบบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นคือเราจะต้องมีการหั่นอาหารนะคะ ให้มันมีความที่เหมาะสมสำหรับในแต่ละวัยของลูก แล้วก็ในขณะเดียวกันจะต้องให้มีความครบถ้วนนะคะ ทั้ง 5 หมู่เหมือนเดิม ประโยชน์ของการกินแบบ BLW นะคะ ประโยชน์ก็คือว่าแน่นอนนะคะทำให้ลูกค่ะมีความสุขกับการกิน เพราะเขาค่ะกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ แล้วก็ฝึกเรื่องของการเคี้ยวนะคะเคี้ยวนะคะ แล้วก็ฝึกในเรื่องของการที่แบบกล้ามเนื้อมือต่างๆดูตาประสาทเกณฑ์อาหารนะคะ ได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ ฝึกรับผิดชอบนะคะ ต่อตัวเองในเบื้องต้นนะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่คือสบายไม่ต้องมาเสียเวลานะคะบดปั่นป้อนอาหารนะคะ มีหน้าที่คือแบบสังเกตการแล้วก็ cheer up ลูก อันนี้คือประโยชน์ ถ้าเรายังไม่พร้อมจริงๆ เราจะเป็นแบบบดตักป้อนให้ลูกกินก็ได้นะ หรือว่าเราค่ะจะทำแบบ combo ก็ได้ combo ก็หมายถึงว่า วันที่คุณพ่อคุณแม่ค่ะไปทำงาน ก็ให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะบดตักป้อนนะคะ ปั่นอาหารให้ลูกของเรากินก็ได้ แล้วก็วันหยุดค่ะ เราก็เป็นคนที่แบบให้ลูกกินแบบ BLW แบบนี้ก็ได้นึกออกไหมคะเนาะเพราะฉะนั้นคืออิสระทั้งหมดเลย ในส่วนของตรงนี้นะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนนะคะ ยังแบบโอ้โหใจยังแบบไม่กล้าพอค่ะหญิงนะคะเนาะจะบดตักป้อนอาหารให้ลูกกินก็ได้ หรือว่าจะเลือกเป็นนะคะข้าวเด็กออร์แกนิกของซองเดอร์เบบี้ก็ได้ข้าวเด็กออร์แกนิกของซองเดอร์เบบี้ค่ะมีให้เลือกทานนะคุณแม่ค่ะ2 step ตั้งแต่ในส่วนของเด็ก 6 เดือน ถ้าเป็นลูกๆของเรานะคะ ที่อายุ 6 เดือน คุณแม่สามารถให้ลูกกินข้าวเด็กออร์แกนิกของซองเดอร์เบบี้ step แรกนะคะ ที่อายุ 6 เดือนนะคะว่าไม่มีสิ่งกระตุ้นนะคะ ที่จะกระตุ้นให้ลูกแพ้ทั้ง 8 ชนิดนะ แพ้ทั้ง 8 ชนิดก็คือแป้งสาลีนมวัวถั่วลิสงถั่วเปลือกแข็งปลาถั่วเหลืองสัตว์น้ำที่มีเปลือกแข็งอาหารทะเลนะคะเนาะสามารถกินได้แบบสบายใจปลอดภัยว่างั้นเถอะ แล้วก็ลูกๆที่เป็น G6PD สามารถที่จะทานได้นะคะ แล้วก็ผ่านมาตรฐานระดับสากลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสหรัฐอเมริกายุโรปแล้วก็แคนาดา เพราะฉะนั้นให้ลูกกินอิ่มอร่อยปลอดภัยสบายใจไม่แพ้นะคะเนาะที่ 10 เดือน 10 เดือนเนี่ยลูกก็จะต้องการปริมาณอาหารที่เพิ่มมากขึ้นเนาะแล้วก็ความหยาบนะคะอีก step หนึ่งเพราะฉะนั้นก็ให้ลูกนะคะ กินเป็นข้าวเด็กออร์แกนิกนะคะ สูตรสำหรับเด็ก 10 เดือนก็ได้ถ้าสมมุติว่าเราค่ะยังไม่พร้อมที่จะให้ลูกกินแบบ BLW นะคะ จะให้ลูกค่ะกินเป็นข้าวเด็กออร์แกนิกของซองเดอร์เบบี้นะคะก็ได้นะคะ สลับกับรสชาติอาหารของมื้อแม่ก็ได้ หรือว่ามื้อไหนค่ะจะให้ลูกกินเป็นข้าวเด็กซองเดอร์เบบี้นะคะแล้วก็ใส่พวกไข่แดงนะคะ เนื้อสัตว์ผักลงไปด้วยก็ได้ก็จะได้แบบอิ่มอร่อยนะคะ ได้สารอาหารแบบที่ครบถ้วนเต็มคาราเบลจัดเต็มเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ คุณแม่แม่ค่ะ